ลูทีนตัวช่วยดวงตาของคุณที่มีประโยชน์ต่อดวงตาอย่างเหลือเชื่อ ลูทีนคืออะไร ลูทีนเป็นแคโรทีนอยด์ชนิดหนึ่ง พบได้ในผักใบเขียว เช่น ผักคะน้า ปวยเล้ง บรอกโคลี และไข่แดง ลูทีนมีหน้าที่สำคัญในการปกป้องดวงตาดังนี้ ป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อม อนุมูลอิสระเป็นสาเหตุสำคัญของการสูญเสียการมองเห็นในผู้สูงอายุ การบริโภคอาหารที่มีลูทีนสูง ช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคจอประสาทตาเสื่อมได้ ชะลอการเกิดต้อกระจก ต้อกระจกเป็นภาวะที่เลนส์ตาขุ่นมัว ลูทีนช่วยกรองแสงสีฟ้าและรังสี ยู วี ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของโรคต้อกระจก ลดอาการตาแห้ง ลูทีนช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดวงตา ลดอาการตาแห้ง ตาพร่ามัว และระคายเคือง ปรับปรุงการมองเห็นในเวลากลางคืน ลูทีนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของเรตินา ทำให้มองเห็นที่แสงน้อยได้ชัดเจนขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่ขับขี่ตอนกลางคืน ลดความเสี่ยงต่อโรคตาอื่นๆ เช่น โรควุ้นในตาเสื่อม และโรคจอประสาทตาลอก ปริมาณลูทีนที่แนะนำต่อวันอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิกรัมต่อวัน สามารถหาลูทีนได้จากอาหารธรรมชาติเช่น ผักใบเขียวไข่แดง หรือเลือกทานอาหารเสริมที่มีส่วนผสมของลูทีน ลูทีนพลัสเจลลี่ ตัวช่วยดูแลดวงตาอย่างมีประสิทธิภาพ ลูทีนพลัสเจลลี่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมของลูทีน ซีแซนทีน แอสตาแซนทีน และวิตามิน เอ ป้องกันโรคตาต่างๆ ช่วยดูแลดวงตาให้แข็งแรง เหมาะสำหรับผู้ที่ใช้สายตาเป็นเวลานาน ผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงต่อโรคจอประสาทตาเสื่อมและโรคต้อกระจก ผู้ที่มีปัญหาตาแห้งตาพร่ามัว ผู้ที่ขับขี่ตอนกลางคืน ลูทีนพลัสเจลลี่ ทานง่ายพกพาสะดวก ทานวันละหนึ่งซอง เพียงเท่านี้ดวงตาของคุณก็จะได้รับการปกป้อง หาซื้อได้ในออนไลน์ทุกแพลตฟอร์ม หรือพิมพ์สนใจไว้ได้เลยค่ะ เริ่มต้นดูแลดวงตาของคุณด้วยลูทีนพลัสเจลลี่